ชายคนนี้เข้าร่วมการประมูล
ไอ้เหี้ยมันให้ตังค์เริ่มต้นมาแค่สองพันเจ็ดอะแต่แม่งประมูลกันมาโหดมากครับพี่มันประมูลสามพันอะ กูยังนั่งคิดอยู่เลยว่าอันนี้มันคุ้มหรือเปล่ามันขายได้เท่าไหร่ เราต้องรอมันขายนะเว้ยตอนนี้
มันขายได้พัน เนี่ยพันสามแล้ว ไอ้เหี้ยขาดทุนในสัสเหรอ เนี่ยมึงดูขวาล่างดิมันมันเขียนว่าโซโซฟอร์เห็นปะ เนี่ย
แม่งประมูลสองพันแปดห้าสิบแม่งขายได้พันเจ็ดดิอะ
ไม่เลย ไอ้เหี้ยขาดทุนอ่ะไอ้เหี้ยขาดทุนได้พันแปดเอง
โอ้ลบไปตั้งกา
มันประมูลกันอยู่ตรงไหนวะ
นี่นี่นี่มาเนี่ยมาเนี่ย นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันประมูลกันอยู่เว้ยเดี๋ยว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 มันจะมีแบบ
มันมันจะรอรอรอเวลาเดี๋ยวมันนี่วาร์ปไปให้มึงอะไรวะกูยังไม่เห็นของเลย
แม่งบิด <laughs> บิดกระโดดแม่งบิดโอ้โห
ไอ้เหี้ยบิดไปสามพัน
เออสามพันห้าสิบกูไม่อยากจะบิดแล้วอะไอ้เหี้ยมันบิดไปสามพันห้าสิบอะพี่ ไอ้เหี้ยแจ็คไม่รู้เห็นป่ะมันขอครั้งสุดท้าย
กูบิดไม่ได้อ่ะ
เออมันเราอะบิดไม่ได้แล้วเว้ยเราไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยมีรถไอ้สัตว์
มันไม่ขายอ่ะไอ้เหี้ยมันมีเวลาจำกัดด้วย หนึ่งนาทีมึงต้องขาย ไอ้เหี้ยคุ้มไม่ดิวเหี้ย
ไอ้เหี้ยแปดพันไอ้เหี้ยมันได้รถมันได้แปดพันเลยเออ
แม่งเป็นหมื่น ไอ้เหี้ย เอ้ย
โอ้ยรถรถคันเดียวรวยเลยเลย
คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มเลยมีรถก็คุ้มแล้วกูเห็นน่ะ มีรถก็คุ้มแล้ว รถมันแพงอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งกำไรมาหกพันนะไอ้เหี้ยมึงดูดิมันบิดแค่สามพันสองอะแต่มันกำไรตั้งหกพันอะ
แล้วเรานิวบี้จะไปบิดสู้กับใครเขาได้วะเหี้ย
กูก็ไม่รู้กูเห็นมันบิดแล้วแบบโคตรแรงเลยไอ้เหี้ยกำไรหกพันเจ็ดอะหกพันแปดอะ
เราบิดสู้มันไม่ได้แล้วเราจะเอาตังค์จากไหนวะ
ยี่แม่งบิด ไม่รู้ไอ้เหี้ยเราเราต้องดูว่ามันมีบางอันนะมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ซื้อเลยแต่พูดจริงก็มัน กูพูดจริง
มันไม่คุ้มอ่ะ
มันไม่น่าจะบิดแล้วล่ะเพราะว่ามันมันมันพอแล้วไอ้ที่พูดจริงตอนเนี้ย คือมันคุ้มไปแต่แบบมันน่าจะไม่มันน่าจะไม่บิดละเพราะว่าถ้าถ้าบิดอีกอ่ะมันจะไม่คุ้มละ
อืม
กูไม่กล้าบิดเลยเห็นพวกแม่งบิดแล้วแบบโอ้โห
กูยังไม่เห็นของเลย
ดูมันบิดเดี๋ยวมันบิดไอ้เหี้ยอันนี้เห็นของใช่ไหม
เห็นเห็นเห็น
โอ้โหแม่งบิดพันเก้าไอ้เหี้ย
บิดไปเท่าไหร่สามพันนะเฮีย
สามพันห้าสิบไอ้เหี้ยมึงบิดกันโคตรโหดเลยไอ้เหี้ย
กูว่าไห่น่าจะแพงคิดว่าคิดว่า ไม่รู้อะรอลองรอดูหน่อย โอเคแม่งถูกกว่าที่คิดไอ้เหี้ย
มันติดมันมันตอนเนี้ยมันมันขายมันบิดไปสามพันนะมันต้องได้แต่กูว่าไม่น่าจะกำไรวะ
ของมันแค่เนี้ยจะเอาอะไรอะมันไม่ใช่รถรอแล้วอาจจะเป็นรูปก็ได้ที่แพง
ไอ้รูปไม่วางพื้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแพงแพงอยู่เมื่อกี้พันแปดหรือพันสาม
มันคาดกับมันตอนเนี้ยมันมันคาดขาดทุนไปพันหนึ่ง
แต่มันขาดทุนอยู่ดี น่าน่าจะไม่ถึงพันอะน่าจะหลักร้อยหลักร้อยแล้ว แต่มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีไอ้เหี้ยแม่งฮ่าฮ่าฮ่า เหี้ยล้อเลียนเลย เรียบร้อย ขาดทุนไปห้าร้อยอีกเก้า
แม่งไม่คุ้มเลยไอ้เหี้ย
มันไม่คุ้มไม่เห็นดูก็รู้ว่าไม่คุ้มเนี่ยแต่ละบิดสู้มันไม่ได้นะ
อ๋อแต่สามารถบิดเกินกับตังค์ที่เรามีได้ไหมโอ้โหนั่งคิดเออมันบิดเกินตังค์ที่เรามีได้แต่แค่ มันมันบิดเกินตังค์ที่เรามีใช่ไหมมันจะ มันจะไอ้นี่เว้ยกูจะพูดไงเดี๋ยวคือเราอ่ะเราเราบิดเกินตังค์ที่เราได้ก็คือเราก็จะขาดทุนเว้ย
มันจะ อืม
แต่กำไรเราก็จะไม่ได้มันก็จะแบบ
<laughs> นั่นแหละ
ตู้เฮียนี่ไม่มี ตู้เฮียนี่ไม่เปิดมันบอกว่าตู้นี้เขาข้าวพันห้าแต่นี่มันไม่มีใครบิดเพิ่มอะไรเงี้ย
หมดแล้วตังค์มันหมดไปเลย
กูกูบิดไม่ได้ด้วยไอ้เฮีย ไม่มีตังค์
ไม่กล้าบิดด้วยซ้
โหเฮีย
ริบแลมโบแม่งได้ไอ้เฮีย
มันมีเป็นโนปะวะน่ะ
อันนั้น
อันนั้นคืออะไรวะ
กูไม่รู้ว่ะกูมองไม่เห็นนะแต่กูเห็นตู้น้ำอะอาจจะขายดีนะมันมันบิดมันมันบิดกันโหดไอ้เหี้ยมันบิดกันแบบ โหดมากอะแต่บางตัวแม่งคือไอ้เหี้ย
มันมันมี auto bid เว้ยมันมีแบบ auto bid ด้วยแบบเจ็ดสิบ Robux อะ
เออ แต่ไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันขายได้เท่าไหร่
ำว่าขาดทุน
สองพัน
สองพันสี่
ยังสองพันสี่อยู่เลย ได้อยู่ได้อยู่แต่กูว่าน่าจะ
ขาดทุนไอ้เหี้ยขาดทุนตั้งพันห้ากูเชื่อว่าขาดทุนพันห้า
น่า ฉันขายหมดเลยจะ
ทำไมเพลงมันตื่นเต้นอย่างวะ
น่าจะเหมือนคนเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ก็ก็ขาดทุนอยู่ดีเลย
ขาดทุนห้าร้อย
<laughs> ก็ทำไงมันไม่เห็นอ่ะ
เออมันไม่เห็นนะมันคือมันคำนวณตังค์คร่าวๆได้เว้ยแต่แบบมึงไม่สมควรจะบิดแพงขนาดนั้นนะแจ็คมึงเห็นไหมว่ามันบิดกันแบบ
เฮ้ย
เหมือนแม่งไม่อยากให้เราจะซื้อเลย
มันไม่กดบิดกันอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
เออมันมันบิดแบบไม่อยากให้เราจะซื้อเว้ยแล้วกูแบบกูว่ามันมีปัญหาแล้วตอนเนี้ยคือเราไม่มีตังค์แล้วเว้ยเราไม่เคยเล่นเกมนี้อะไรกัน
เออ มีเซิร์ฟวีป่าวะ
ไม่รู้อ่ะคือกูไม่รู้ว่าเซิร์ฟวีมันมันราคาเท่าไหร่มันจะมีหรือเปล่าไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่รู้
เซิร์ฟวีมีว่ะสี่สิบห้าบัก
เกมมันมีด้วย
ไอ้เหี้ยสี่สิบห้าบัก
เรามาบิดได้นะบิดบิดทำตังค์ไอ้นั่นนะ
โอ้ เนี่ยแม่งบ้า <laughs> ไอ้เหี้ย
คือมันดูด้านไหนกูไม่สามารถกดซูมได้ว่าข้างในมันมีอะไร
ทำไมพวกมึงบิดกันโหดอย่างวะกูไม่เข้าใจพวกมึงแบบ
เออมึงเห็นพวกมันบิดป่ะบิดแบบโหไอ้เฮียแบบ
แล้วกูจะเล่นยังไง
นั่นแหละ
มึงมึงต้องไปสร้างเซิร์ฟวีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเติม
เออต้องสร้างเซิร์ฟวีจริงอะไปฟาร์มตังค์ที่นั่นแล้วมึงก็มาเล่นนะเนี่ย
เออแล้วมึงก็แบบบิดบิดให้พวกไอ้ไอ้พวกชั้นต่ำโชว์ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเติม Robux แบบเออ
กูกูว่าขาดทุนยับ
ไม่รู้อะเอ้ยมันมีรถปะวะ มันรถเล็กๆอะ ไม่น่าจะขายดี
ไม่รู้อะ
กูเห็นอะ
รถอะไรวะล่ะ
ไม่รู้อะ แล้วทำไมบางคนเดินได้กูเดินไม่ได้วะ
ด้านบนมีไม้ไม้เบสบอลหลายๆอัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮียรถโคตรแพงเนี่ยเนี่ยกำได้กำไรอยู่เอ้ยไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนแต่มันได้ได้ตังค์คืนน้อย
เยส
<laughs> แต่อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนแล้ววะ เฮ้ยกำไรดีนี่ว่าเฮีย เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบสามว่ะ แปดเจ็ดแล้วอ่ะ เอาวะมึงมีตังค์มึงก็พิมพ์ได้ดิเฮีย แม่งมีการพิมพ์ easy money ด้วย เดี๋ยวมึงรอกูไปฟาร์มตังก่อนเดี๋ยวรู้
ไอ้เหี้ยไอ้พวกพิมพ์ easy money เนี่ยมึงน่าตบนะมึงไอ้เหี้ยมึงมึงมึงบิดคือมันบิดเว้ยแต่มันบิดมันบิดในจำนวนที่แบบบางคนมันไม่ซื้อเว้ยมึงเข้าใจปะ
เออสตาร์ทเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วแล้วแล้วมันก็รอคนบางคนแม่งบิดเกินไปอ่ะเนี่ยมึงดูมันบิดดิเฮียมันบิดแบบเกินตังค์อะที่ที่กูจะบิดได้แล้วอ่ะ
สามพันสามพันสามสามพันห้าห้าสิบสามมึงบิดไปเกือบสี่พันเลยเหรอ
ตู้นี้มันไม่เปิดไงมันบอกมันตู้นี้มันไม่เปิดอะ
เปิดมาเจอรถสักสองพันนะเว้ยกูว่ายับ
ขาดทุนยับ
มีแต่ของเหี้ยๆมีแต่ทีวีพัง มันก็ต้องขายอะมันบิดเองอะไอ้เหี้ยนี่ที่มันเคยบิดรถแล้วมันไอ้ที่มันบิดแล้วมันได้รถนี่หว่าไอ้เหี้ยเนี่ย มีมันมีกูมองไม่เห็นมันมีแต่ว่ามีทีวีเก่าๆเยอะ
ข้างในอะมันมันซูมไม่ได้อะมันติดปัญหาคุ้มไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ขาดทุนยับเลยไอ้เหี้ย